ดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรยิ้มแป้น
ตำบลแป้นอำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาทำอะไรไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลย พี่ชื่ออะไรคะ
นเรศอินทองเอียดครับ
ทำเออทำมาทำมา
มาทำปุ๋ยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ก็คือของพี่จะเป็น เกี่ยวกับมันก็เศษผักพวกเนี้ย
อืม
อ๋อเศษผักที่มันแบบ
ทำมาเสีย
ที่มันเสีย
แล้วก็กลับมาเป็นทำปุ๋ย
อ๋อ อ๋อ
อย่างเนี้ยตอนนี้ที่จะเริ่มใหม่ก็คือจะเป็นอาหารของไส้เดือน
อืม
เราจะเลี้ยงจะทำเป็นเลี้ยงไส้เดือน ไส้เดือนเอาตัวที่เนี้ยพอไส้เดือนมันย่อยสลายของเศษผักเศษอะไรพวกเนี้ยเสร็จแล้วเอาตัวมูลไส้เดือนอ่ะ
รู้ก่อน
จะมาใส่ในแปลงผักกิน
อืม
มันจะได้ครบวงจรของเขาไง
อืม อืม
มีผักอะไรบ้างอะคะในที่พี่ทำ
อันนี้ก็จะเป็น cos mini cos red cos แล้วก็ green oak จะเป็นผักพวกผักสลัด
ผักสด
ผักสลัด
อ๋อผักสลัด อืม และเศษอาหารที่พี่ได้มาคะได้มาจากไหนคะ
เศษที่เรามาทำปุ๋ยอ่ะก็คือเหมือนกับว่าบางทีก็เศษ พวกเศษอาหารที่ในครัวเรือนในพวกเนี้ยเราสามารถเอามาทำเป็นปุ๋ยมาหมักเป็นน้ำหมักได้
ก็คนในของคนในชุมชนเนี่ยไม่ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นสมมติว่าเป็นงานใหญ่ๆงานวัดอ่ะเขาจะมีพวกที่เราซื้อปลามาใช่ไหม
อ่าอ่า
พวกปลาติดปลาพวกเนี้ยเวลาเขาทำเสร็จแล้วก็เอาตัวนั้นแหละ พวกหัวปลาพวกอะไรเนี่ยเรามาปั่นทำเป็นน้ำหมัก พวกเศษผักเศษอะไรก็สมาชิกบางคนเขาก็เอากลับไปหมักที่บ้านอีก
อืม
ก็คือพูดง่ายว่ากลุ่มของพี่อาจจะเป็นอยู่ที่30คน แต่จะทำอยู่ที่นี้ประมาณ7คนแต่ว่าจะแยกเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดแต่ละบ้านอีก ทีเนี้ยแต่ละบ้านเขาสามารถทำน้ำหมักของเขาเอง
อืม
อย่างพวกเศษผลไม้พวกอะไรพวกเนี้ยเราก็ทำน้ำหมักอีกทีนึง
ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่ในการสอนการทำน้ำหมักใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เป็นจุดศูนย์กลางตัวนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางของกลุ่มเป็นศูนย์เรียนรู้ของกลุ่ม
อืม อ่า อ่า เออพวกหนูอยากดูแบบกระบวนการทำน้ำหมักได้ไหมคะ
ถ้ากระบวนการน้ำหมักการทำน้ำหมักนี่มันจะ ตอนนี้มันไม่มีอุปกรณ์
อ๋อต้องใช้อุปกรณ์
มันไม่มีอุปกรณ์
อืม
แต่ถ้าส่วนมากที่นี่ที่ทำก็คือ จะเป็น เศษวัสดุที่เหลือใช้ที่เราไม่ได้ใช้เรามาหมักอย่างของกลุ่มเนี่ยอย่างของพี่พี่จะเลี้ยงไก่ป่วยตายนะ เราก็มาถึงลงถังเป็นหมักเป็นทำเป็นน้ำหมักอีกทีหนึ่งเอาน้ำหมักตัวเนี้ยมาใช้กับพืชผัก
อืม
ก็คือกระบวนการที่ว่า เอามาหมุนเวียน เรามาหมุนเวียนโดยที่ว่าเราไม่ทิ้ง เอามาใช้ให้ใช้ประโยชน์
อืม
ทุกส่วนในพื้นที่ มาใช้ประโยชน์ให้หมด ตัวหนอนเพิ่มประสิทธิภาพ เศษผักเรามาใส่ไว้ก่อนเพื่อจะให้มันย่อยสลาย
วิดีโอ
แล้วก็เดี๋ยวจะทำผสมแล้วก็มาใส่ที่นี้แล้วก็จะเป็นอาหารไส้เดือน
มแล้วไส้เดือนที่ได้เนี่ยคะเอาไปทำอะไรคะ
ไอตัวไส้เดือนเราจะใช้เป็นเอาใช้มูลของเขาเป็นมูลไส้เดือนไส้เดือนไม่ใช่ว่าไส้เดือน ธรรมดา
อ๋อ
แต่เป็นไส้เดือนพันธุ์ American Night Crawler เป็นพันธุ์ AF อ่ะ
นี่ปะอืม
อันนี้
อันนั้นหนอน้
ยังอันนี หนอน
โอ้
แต่ว่าคือตัวนี้ให้มันย่อยสลายก่อน
อ๋อ
ให้มันย่อยสลายเสร็จแล้วก็
ประมาณกี่วันนะคะถึงจะย่อยสลาย
อันนี้ ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็ย่อยสลายก็จะเอาเราจะทำเป็น ของแตกแล้วก็ใส่ไส้เดือน แต่ตัวนี้ก็คือเศษผักเอามาเก็บไว้ก่อน
อืม
ให้ตัวพอทำแบบนี้ก็ให้ตัวไส้เดือนอ่ะมันจะมากินเศษตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็มันจะถ่ายออกมาเอาตัวมูลของมันนั่นแหละมาทำเป็นปุ๋ย
อืม มันมีไอ้ที่ทำเสร็จแล้วไหมคะ
ที่เป็นปุ๋ยไม่มีแต่ว่าจะต้องไปบ้านอีกสมาชิกอีกบ้านหนึ่ง
อ่า อ๋อ
เราต้องอีกกลุ่มหนึ่งชุดหนึ่งแต่ว่าตอนนี้คือเรายังทำไม่เสร็จ
อืม
อันนี้ก็คือเริ่มใหม่ที่ว่าเราจะเอา จากเศษผักเข้ามาตรงนี้ คือเศษอาหาร เศษอาหารเศษผักที่เรามาทำ มันจะเป็นเศษผลไม้ นิดนึง
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเศษผักใช่ไหมคะแบบมีเศษพวกเนื้อไก่แบบนั้นไหมคะ
ใช่มันจะมีทั้งเนื้อไก่ แล้วก็มีเปลือกสับปะรด มีเปลือกส้มอะไรพวกเนี้ย
อืม
จะทำเอามา ประกาศ
อันนี้หมักใช้เวลานานไหมคะ
อันนี้หมักอยู่ที่อันนี้ประมาณ7 เดือนนะ
โอ้เดือน
7 เดือนเพราะน้ำหมักเนี่ยจะต้องอย่างน้อยก็คือต้อง3 เดือนขึ้นไป แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือ1 ปี ถ้า1 ปีถ้าเป็นพวกสัตว์พวกหัวปลาพวกเนี้ยธาตุอาหารของมันจะการย่อยสลายมันจะมาหมด
อืม
อืม
จากพวกอาหารที่ตัวหลักของเขาก็ NPK น่ะจะออกมาหมดเลย ตอนนี้มันจะออกมา
อืม
อันนี้คือน้ำหมักจากวัตถุดิบที่เหลือใช้
อืม อันนี้ ที่ว่าหมักใช้เองหรือว่าหมักขายด้วย
หมักใช้เองก็คือเราจะทำเนี่ยอย่างผักของเราเนี่ย เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี ที่ปลูกนี่คือไม่ได้ปุ๋ยเคมีเลยนะ
อ่า
อืม
พวกปุ๋ยวิทยาศาสตร์ปุ๋ยอะไรเราไม่ได้ใช้เลยเราจะใช้พวกน้ำหมักนี้กับปุ๋ยคอกอย่างเดียว
อืม
ก็คือน่ะอย่างผักนั่นแหละ คือที่ว่าเราจะใช้น้ำหมักที่เศษที่
ก็คือใช้ธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือเราไม่ใช้เคมี
อ่า
อืม
สารเคมีทุกอย่างเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเราก็ไม่ได้ใช้ จะใช้น้ำหมักกับปุ๋ยคอกอย่างเดียว
อืม
อันนี้จะส่งให้เครือข่ายที่สายบุรีเป็นอย่างสมาร์ท
อ๋อก็คือมีเครือข่ายอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นเครือข่าย
นอกจากเครือข่ายคือมีคนนอกมาซื้ออะไร
มีก็คืออย่างผักพวกที่เรามาตั้งในทางนั้นอ่ะ อาจจะขายทางออนไลน์เราจะโพสทางเฟซ
อ่า อ๋อ มีเป็นเฟซของวิสาหกิจด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จะมีเพจของเราอยู่
เพจ อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเราถึงมาแล้วสักประมาณสัก4-5 วันเนี่ยเราจะเก็บแล้ว แล้วก็โพสรับออเดอร์มาแล้วก็จะส่งตามลูกค้า
เท่าไหร่ถึงจะเก็บแล้วก็เอานำไปขายได้
อยู่ที่40ถึง45 45ถึง50ถ้าก็คือมันจะมี green oak ตัวหลัก แล้วก็ cos mini cos red cos butterhead chilli ก็จะมีหลายตัวจะทำแต่จะเป็นพวกผักที่เป็นผักสลัด ผักที่มีเพิ่มมูลค่า ก็คือเหมือนกันเนี่ยเราจะขายอยู่กิโลละ100แต่ถ้าปัตตานี
อ๋อ
อย่าง green oak เนี่ยคือเขาจะระบุไว้เลยทางมอเขาจะระบุตัดไปเลยว่าไม่ต่ำกว่า120
รดน้ำแบบไหนคะรดเองหรือว่าเป็น
รถเอง เพราะว่าเราไม่มีไฟฟ้า
อ๋อรด อ๋อไม่มีไฟฟ้า
ที่นี่ไม่มีไฟฟ้า ก็คือใช้ปั๊มน้ำมันกับ
อืม
ถ้าส่วนของพี่เนี่ย พี่ปลูกเยอะเนี่ย พี่จะใช้ของน้ำมัน แต่ถ้าสมาชิกคนอื่นเนี่ย ก็จะขนรถ ขนตำรวจ
อืมอืม
เพราะเราไม่มีไฟฟ้า
การทำผักนี่ก็คือทำมากี่ปีแล้วคะพี่
ผักนี้เราปลูกเป็นปีที่สี่ครับปีที่สี่ ปลูกผัก รวมตัวกันตอนแรกก็คือ9 คน เรารวมตัวกัน9 คนก่อนเสร็จแล้วก็ไปตอนแรกๆก็คือ รวมตัวเสร็จแล้วก็ไป เอาไส้เดือนมาเลี้ยง เพื่อที่จะทำเป็นปุ๋ยเพราะปุ๋ยของมูลไส้เดือนเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพที่ดีเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีที่สุด
มีแผนจะแบบขยายพันธุ์ขยายพันธุ์
ไม่มี คือตอนเนี้ย ข้างหลังอ่ะตอนนี้ขอโครงการทำโรงเรือน เพื่อจะปลูกเมลอน
โอ้
อุ้ย
เมลอน
เมลอน
ข้างหลังก็จะปลูกเมลอน แต่ว่าน่าจะเป็นปี6
อืม
69 68 69นะ
อันนั้นแก้วมังกรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นั้น
แค่มังกร
ตอนนี้นะคะ เราจะตามพี่เข้าไปดูอีกฝั่งหนึ่งก็คือการทำผักอีกฝั่งหนึ่งที่มันอยู่ไกลจากด้านในใช่ไหมแล้วอันนี้จะเป็นผักอะไรนะคะเนี่ย อันนี้ผักอะไรนะคะพี่ คอสอันนี้เป็นผักคอสค่ะ
จริงตัวหลักก็คือไอ้นี้แล้วก็เศษอาหาร
อาหาร เราน้ำไว้เก็บความชื้น
อืม
ไม่ได้ผสมอะไรเข้าไปเพิ่มเติม
ก็คืออันนี้ใช้สด
มีธรรม ชาติ แล้วกากมะพร้าวนี่พี่มาเอามาจากไหนไปซื้อ
เพราะเราไม่มีเครื่องสับ
ซื้อที่เป็นสับอยู่แล้ว
แต่ถ้าเรามี ถ้าเรามีเครื่องสับไม่เป็นไรอันนี้เราไม่มีเครื่องสับ
ประมาณกิโลนึงขายเขาขายกันยังไง
ขายเป็นกระสอบ
สอบยังมีราคา
กระสอบหนึ่ง40อันนี้ก็40
หล่อเลี้ยงผู้คนให้แทงทอน คนหากิน สัตว์ก็หากิน
ได้ความรู้อะไรบ้างคะ
ได้รู้ว่าที่นี่นอกเหนือจากผักก็ยังมีอะไรนะ ผลไม้แล้วก็ผักอื่นๆ แล้วก็ยังมีพวกไก่แล้วก็อีกเยอะมากมายเลยค่ะ นอกเหนือที่จากผักที่เราได้ดูกันค่ะ
วันนี้นะคะได้ความรู้แน่นเลยค่ะ ได้รู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยจุลินทรีย์จากเศษอาหารค่ะ แล้วก็ รู้เกี่ยวกับการปลูกผักต่างๆค่ะ ซึ่งต้องขอบคุณพี่เรศมากเลยค่ะ ที่ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้
ได้วันนี้ได้ความรู้อะไรบ้างคะ
ก็คือได้ความรู้แน่นค่ะ ได้รู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยที่มาใส่ในผักคือไม่ได้มาจากธรรมชาติก็คือได้มาจากการเอาเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็เอามูลไส้เดือนมาใส่ในผักค่ะคือไม่ได้สารเคมีค่ะ
วันนี้ได้ความรู้อะไรบ้างคะ
ได้หลากหลายเลยค่ะ ก็คือได้เรียนรู้ถึงกระบวนการทำ ปุ๋ยในการปลูกผัก แล้วก็ได้รู้ว่าที่นี่มีการเลี้ยงสัตว์ก็คือเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาแล้วก็มีการปลูกผักค่ะ
ดีค่ะ วันนี้ก็สิ้นสุดกับการที่ ไปดูวิธีการทำปุ๋ยจากเศษอาหารนะคะ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรยิ้มแป้นค่ะ ก็คือต้องขอบคุณพี่เรศมาก ๆ ที่ให้ความรู้ให้กับพวกเรา ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยจุลินทรีย์จากเศษอาหารค่ะ แล้วก็ ต้องขอบคุณพี่เรศใช่ไหมคะที่มาให้ความรู้พวกเราในวันนี้
พี่เรศ ใช่ วันนี้พวกเราได้ความรู้เยอะมาก ๆ แล้วก็แน่นมาก
ขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เมื่อคุณเรียนสังคมสงเคราะห์เยอะเกินไป สหกิจวิสาหกิจ